สวัสดีครับ กลับมาพบกับจ่ารอดบอลเต็งกันอีกแล้วนะครับ ในวันจันทร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนท่านใดที่กำลังมองหาที่เชียร์ฟุตบอลแบบมาตรฐานอยู่อย่างยูฟ่าแปดแปดโปรพร้อมมีโปรเด็ดๆอีกมากมายอาทิเช่น เสื้อบอลทีมรัก หูฟังบอลสดแบบไร้สาย ก็สามารถทักพูดคุยรับโปรกับผมได้เลยครับที่ แอท เจ อาร์ บี เจ็ดแปดสอง แอท เจ อาร์ บี เจ็ดแปดสอง หรือสามารถร่วมสนุกแบบออโต้ได้ที่ลิงก์ปลอดภัยตรงคอมเมนต์นะครับ ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว ทีเด็ดฟุตบอลเต็งสเต็ปในวันนี้ผมก็จะคัดเด็ดๆไว้ทั้งหมด สอง คู่ ในคู่แรกจะเป็นฟุตบอลลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านอูดิเนเซ่พบกับทีมเยือนอินเตอร์ คู่นี้จะเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เรามาดูสถิติการพบกันแบบ head to head สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมอินเตอร์มิลานชนะ สี่ ครั้งเสมอ ศูนย์ ครั้ง อูดิเนเซ่ชนะ หนึ่ง ครั้ง สรุปสถิติการในสรุปสถิติการพบกันในคู่นี้ ทีมเยือนอินเตอร์จะดูดีกว่า จะทำผลงานได้ดีกว่า เวลาเจอกันชนะเยอะกว่าครับ ฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีม ผลงานล่าสุดของอูดิเนเซ่ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม ยิงได้ หก ประตูและเสีย สิบ ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ส่วนอินเตอร์ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบเอ็ด ประตูและเสีย สี่ ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด สรุปฟอร์ม หก นัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ทีมเยือนอินเตอร์ฟอร์มจะดูดีกว่าเยอะเลยครับ เพราะเจ้าบ้านชนะได้แค่นัดเดียวจากฟอร์ม หก นัดล่าสุด ฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีม ผลงานในบ้านล่าสุดอูดิเนเซ่ยังไม่ชนะใครในบ้านชนะ ศูนย์ เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงได้ สี่ ประตูและเสีย เจ็ด ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุด ทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์เกมเยือนยังคงแกร่งชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบเอ็ด ประตูและเสีย สี่ ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุด สรุปจากฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมนะครับทีมเยือนอินเตอร์จะดูดีกว่าครับ เพราะเจ้าบ้านไม่ชนะใครเลยมา ห้า นัดติดต่อกันจากฟอร์ม ห้า นัดล่าสุด สรุปจากสถิติการพบกันหลุมฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีม ถ้าเมื่อเทียบกันแล้วทีมเยือนอินเตอร์จะดูดีกว่า ดูน่าเชียร์มากกว่าครับ เรามาดูกันในเรื่องของราคาในคู่นี้ ราคาในคู่นี้ปัจจุบันทีมเยือนอินเตอร์จะเป็นฝ่ายต่อกว่า จะต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์มาก ผมเชื่อว่าทีมเยือนอินเตอร์จะสามารถเอาชนะเจ้าบ้านไปได้ที่ขั้นต่ำสองประตูต่อศูนย์ในคู่แรกนี้ผมจึงอยากจะให้เชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านอินเตอร์ดีกว่าครับมาดูกันในคู่ที่สอง ในคู่ที่สองนี้จะเป็นฟุตบอลลีกสวีเดน ออสเวนคาน เป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านเยอร์การ์เดนพบกับทีมเยือนอาร์เคน คู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีนะครับ เรามาดูสถิติการพบกันแบบ head to head สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ยอร์การ์เดนชนะ สอง ครั้ง เสมอ ศูนย์ ครั้ง อาร์เคนชนะ สาม ครั้ง สรุปสถิติการพบกันในคู่นี้นะครับ ค่อนข้างสูสีกันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ เป็นบอลสามหน้า ฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีม ผลงานล่าสุด ยอร์การ์เดนโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมยังไม่แพ้ใคร โดยชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูและเสีย สอง ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ส่วนอาร์เคนชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ สิบเอ็ด ประตูและเสีย สิบ ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด สรุปจากฟอร์ม หก นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เจ้าบ้านยอร์การ์เดนจะดูดีกว่าครับ เพราะยอร์การ์เดนไม่แพ้ใครจากฟอร์ม หก นัดล่าสุด ฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีม ผลงานในบ้านล่าสุดยอร์การ์เดน ในบ้านยังแกร่งชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสี่ ประตูและเสียเพียง สาม ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุด ทางฝั่งทีมเยือนอาเคนผลงานนอกบ้านไม่ดียังไม่เคยชนะใครชนะ ศูนย์ เสมอ ศูนย์ แพ้ ห้า ยิงได้ แปด ประตูและเสีย สิบหก ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุด สรุปจากฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของสรุปจากฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านจะดูดีกว่าเยอะเลยครับชนะในบ้านมา สี่ นัดติดต่อกันแล้ว ส่วนทีมเยือนฟอร์มแย่แพ้นอกบ้านมา ห้า นัดติดจากฟอร์ม ห้า นัดล่าสุด สรุปจากสถิติการเจอกันลงฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับถ้าเมื่อเทียบกันแล้วเจ้าบ้านยอร์กาเด้นจะดูดีกว่าครับโดยเฉพาะฟอร์ม หก นัดล่าสุดจะดูน่าเชียร์มากกว่าครับเรามาดูกันในเรื่องของราคาในคู่นี้ ราคาในคู่นี้เจ้าบ้านเยอร์กาเด้นจะเป็นฝ่ายต่อกว่า จะต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูก ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์มาก ผมเชื่อว่าเจ้าบ้านเยอร์กาเด้นจะสามารถเบียดชนะทีมเยือนไปได้ที่ขั้นต่ำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในคู่ที่สองนี้ผมจึงอยากให้เชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านเยอร์กาเด้นดีกว่าครับสำหรับวันนี้ผมก็จะให้ทีเด็ดฟุตบอลเต็งสเต็ปไว้อยู่ทั้งหมดสองคู่นี้แล้วกัน ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ส่วนท่านใดที่สนใจร่วมสนุกเชียร์บอลแบบมาตรฐานปลอดภัยอย่างยูฟ่าแปดแปดโปรก็เรียนเชิญเลยนะครับที่ลิงก์ปลอดภัยตรงคอมเมนต์ผมปักหมุดไว้ให้แล้วครับก่อนที่จะลากันไปส่วนท่านใดมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนความความคิดเห็นกับจ่ารอดมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ